สวัสดีครับมิสเตอร์มิวที่ปลายมิวครับเพื่อนๆคงมีปัญหากันใช่ไหมครับเกี่ยวกับไอ้ขนเจ้าปัญหาว่าเราจะกำจัดมันไปยังไงดีวันนี้มิวมีไอเทมสุดเจ๋งง่ายๆนะครับ4ขั้นตอนเพียงแกะแปะดึงเช็ดจะเป็นอะไรนั้นไปชมกันเลย
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะครับที่ติดตามมิวทาง Socialcam Facebook Instagram ทุกๆอย่างเลยนะครับวันนี้เนี่ยมิวมีไอเทมสุดเจ๋งมานำเสนอหนึ่งตัวนั่นนะครับนั่นคือAngular Body Wax นะครับ
Full of stars. 'Cause you light up
คืออะไรเจ้านี่นะครับมันเป็นไอเทมอย่างหนึ่งที่ เราสามารถใช้ได้ทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับพวกขนต่างๆที่ไม่พึงประสงค์ที่เราไม่ชอบแล้วก็อยากจะกำจัดมันออกไปเนี่ยตัวนี้สามารถใช้ได้ดีมากๆเลยนะครับซึ่ง ตัวผมเองเนี่ยตัวมิวเนี่ยนะครับก็คือลองไปแล้วครับแต่ว่าเป็นแว็กที่ขานะครับซึ่งเกิดมาก็ยังไม่เคยแว็กนะครับเห็นเพื่อนไปแว็กตามร้านกันราคาก็ค่อนข้างที่จะแพงอยู่เหมือนกันนะครับก็ประมาณ300ถึง500นะครับนี่ก็ราคาถูกมากๆราคาเพียง99 บาทเท่านั้นนะครับราคาเพียง99 บาทเท่านั้นซึ่งมันทำยังไงไปดูกันเลยนะครับ ขั้นแรกเนี่ยนะครับเราก็แกะกล่องมันออกมาก่อนนะครับหน้าตากล่องเป็นแบบนี้ค่อยๆแกะนะครับ เมื่อเราแกะมันออกมาแล้วอันนี้นะครับคือแผ่นแว็กที่เราใช้แว็กนะครับแล้วก็2เนี่ยก็จะมีแผ่นออยนะครับสำหรับเช็ดกระชับรูขุมขนหลังจากที่เราแว็กแล้วนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับเราก็ตัดไอ้เจ้าแผ่นแว็กเนี่ยออกมาจากพลาสติกใสก่อนนะครับที่มันมีมาในกล่องซึ่งเราก็จะได้ทั้งหมด3อันด้วยกัน แต่ว่า3อันเนี่ยมันสามารถใช้ได้ทั้งหมด6ครั้งนะครับก็คือ6ที่นั่นเอง และก็ต่อด้วย การวอร์มแผ่นแว็กหรืออุ่นแผ่นแว็กนั่นเองนะครับโดยการใช้2ฝ่ามือของเราทั้งสองข้างถูแผ่นแว็กไปมาเบาๆนะครับไม่ต้องถูแรงเดี๋ยวมันจะขาดนะครับแล้วก็ เดี๋ยวมันจะขาดออกจากกันให้มันอุ่นจนพอดีนะครับ
'Cause in a sky full of stars, I think I see you.
ต่อมาเนี่ยนะครับเราก็ดึงแผ่นแว็กออกจากกันช้าๆนะครับจะได้แผ่นแว็กพร้อมใช้ออกมา2แผ่นนะครับระวังอย่าให้สัมผัสอะไรจนกว่าจะใช้นะครับ
ต่อมานะครับแล้วก็แปะแผ่นแว็กตรงที่เราต้องการนะครับแล้วก็ ลูบแผ่นแว็กให้แนบสนิทกับผิวเลย นี่ก็มาถึงขั้นตอนที่เรารอคอยแล้วนั่นคือดึงแผ่นแว็กออกย้อนแนวเส้นขนเลยนะครับถ้าเกิดว่าตรงไหนมันยังไม่หมดเนี่ยเราก็สามารถที่จะแปะแผ่นแว็กลูบซ้ำนะครับแล้วก็ดึงออกจนกว่าแผ่นแว็กมันจะไม่เหนียวนะครับ ต่อมานะครับนี่คือผล ไอ้ที่เจ้าแว็กขนขาของมิวออกไปเนี่ยนะครับซึ่งมันไม่เจ็บเลยอย่างที่คิดเลยนะครับแล้วก็ออกมาเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับเช็ดคราบแว็กที่เหลือออกด้วยแผ่นรอยกระชับรูขุมขนที่แถมมาใน1กล่องนะครับนั่นก็คือ1ซองมี1แผ่นครับ ก็คือผลลัพธ์ของที่ทำมาทั้งหมดเมื่อกี้นี้นะครับซึ่งฝั่งขวาเนี่ยก็จะรู้เลยได้ว่ามันแตกต่างกันมากๆนะครับ และนี่ก็คือให้เปรียบเทียบให้ดูนะครับ วันนี้นะครับมิวก็ไม่ได้มาแชร์แค่ไอเทมสุดเจ๋งเนี่ยนะครับแต่วันนี้มิวมีติดไม้ติดมือมาแจกให้กับผู้ติดตามทุกๆคนเลยนะครับทั้งหมด20รางวัลด้วยกันนะครับเอาไปแว็กเอาไปจัดการขนเจ้าปัญหาให้มันหมดเลยนะครับทั้งหมด20รางวัลส่งตรงถึงหน้าบ้านทุกคนเลยนะครับ กติกาก็คือสำหรับใครที่อยากได้นะก็กดไลค์กดแชร์กด repost แล้วก็คอมเมนต์ว่าทำไมถึงอยากได้ไอ้เจ้า Angela Body Wax นะครับสำหรับใครที่โดนใจมิวก็รับไปเลย Angela Body Wax นะครับจำนวน1กล่อง20รางวัลนะครับส่งตรงถึงหน้าบ้านเพื่อนๆเลยนะครับส่วนรายละเอียดการติดต่อมิวจะให้ไลน์ไว้ที่ท้ายคลิปนะครับ สำหรับวันนี้มิวก็บ๊ายบายขอตัวไปก่อนนะครับ
Full of stars. I'm gonna give you my heart. 'Cause you're a sky, 'cause you're a sky full of stars. 'Cause you light up the path. I don't care, go on and tear me apart. I don't care if you do. 'Cause in the sky.